สวัสดีค่ะ ม่อน ตัวแทนขายบ้านมือสอง โซนบรมราชชนนี พุทธมณฑลศาลายาสามพราน วันนี้ขอแนะนำบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ไซส์ 59.8 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถภายในบ้านได้แบบสบายๆ 2 คัน พร้อมพื้นที่สวนรอบๆบ้าน บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ บ้านฟ้ากรีนเนอรี่ ปิ่นเกล้าสาย 5 ค่ะ ที่โดดเด่นในเรื่องทำเลการเดินทางเข้าออกกรุงเทพที่สะดวกมากๆ เพราะอยู่ติดถนนบรมราชชนนีช่วงสาย 5 ฝั่งขาออกกรุงเทพ จุดสังเกตง่ายๆ โครงการนี้จะอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลศาลายานะคะ หลังนี้เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ให้พื้นที่ใช้สอยมากถึง 150 ตารางเมตร ความคุ้มค่าของบ้านคือ ประตูรั้วหน้าบ้านใช้ระบบรีโมทคอนโทรล ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถ ติดฟิล์มกันความร้อนให้รอบๆบ้าน ประตูหน้าบ้านและห้องนอนใหญ่ใช้ระบบ digital door lock พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยทั้งโครงการค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าชมบ้านหลังนี้ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 065-169-4295 ค่ะ
My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can.